Antoine ลูฮอง เดอลาโวซิเย ปฏิวัติวงการเคมีจากผลงานการศึกษาการเผาไหม้และการหายใจ นำมาสู่กฎการอนุรักษ์มวล ค้นพบแก๊สต่างๆ มากมาย และเป็นคนตั้งชื่อให้กับแก๊สออกซิเจน อองตวน เลอฮอง เดอลาโวซิเย เกิดที่ปารีส เขาได้รับเงินก้อนใหญ่เป็นมรดกเมื่อวัย 5 ขวบ หลังจากมารดาของเขาเสียชีวิตลง ในตอนแรกเขามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสมัครเป็นนักกฎหมาย แต่ว่าเขากลับไปสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทำมันได้ดีเสียด้วย กระทั่งในปี 1768 เขาได้ไปซื้อหุ้นส่วนในแฟลมาจานาคาลซึ่งเป็นองค์กรที่จะคอยเก็บภาษี แล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งให้กับรัฐบาลฝรั่งเศส 3 ปีให้หลังเขาก็ได้แต่งงานกับลูกสาวของหุ้นส่วนที่ชื่อว่ามาคีแอน ซึ่งในขณะนั้นเธออายุเพียง 13 ปี เธอถือว่ามีความสำคัญกับการพัฒนาผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ของลาโวซิเยเป็นอย่างมาก เธอเป็นทั้งเพื่อนคู่คิด ผู้ช่วยในการทดลอง และก็คอยแปลผลงานต่างๆ ที่เป็นภาษาอื่นๆ ทางด้านเคมีให้เป็นภาษาฝรั่งเศส เพื่อที่ลาโวซิเยจะได้ศึกษามันได้ ในปี 1775 ลาโวซิเยได้รับตำแหน่งเป็นกรรมาธิการใน The Royal Gunpowder Administration ที่นี่เองที่ลาโวซิเยได้มีแลบเป็นของตัวเอง และเขาก็ได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการเผาไหม้หรือว่า combustion ในขณะนั้นเองมีไอเดียที่เรียกว่าทฤษฎีโฟลจิสตัน ที่กล่าวถึงการเผาไหม้จะเกิดจากวัตถุต่างๆ นั้นมีโฟลจิสตันภายใน ซึ่งเป็นสสารที่มองไม่เห็น เมื่อวัตถุเหล่านี้ถูกเผาโฟลจิสตันก็จะหลุดลอยออกไป และนี่คือสาเหตุว่าทำไมเมื่อเราเผาวัตถุแล้ว มวลของวัตถุจะลดลง น่าแปลกใจที่ว่าผลการทดลองของลาโวซิเยที่เขาได้นำซัลเฟอร์แล้วก็ฟอสฟอรัสไปเผา มวลของมันกลับเพิ่มมากขึ้น ผลการทดลองทำให้เราไม่สามารถจะอธิบายด้วยทฤษฎีเดิมอย่างโฟลจิสตันได้อีกต่อไป ก่อนหน้านี้ 1 ปี เขาได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนสนทนากับนักปรัชญาธรรมชาติชาวอังกฤษอย่างโจเซฟ พริสลีย์ พริสลีย์ได้พูดถึงการทดลองที่เขาได้นำเมอร์คิวรีออกไซด์ไปให้ความร้อน และได้แก๊สออกมาที่เป็นแก๊สบริสุทธิ์ หรือในขณะนั้นถูกเรียกว่า dephlogisticated air โดยเจ้าแก๊สนี้ทำให้การเผาไหม้นั้นเกิดขึ้นมากกว่าปกติ ลาโวซิเยได้กลับไปที่แลบของเขา และก็ได้ทำการทดลองเหมือนกับที่พริสลีย์ได้ทำผ่านการนำเอาเมอร์คิวริกออกไซด์มาให้ความร้อน และค้นพบแก๊สดังกล่าว เขาเรียกแก๊สนี้ว่าออกซิเจน เขายังได้วัดปริมาณความร้อนที่ได้จากการเผาเมอร์คิวริกออกไซด์และก็มาเทียบว่ามันสามารถที่จะผลิตออกซิเจนได้มากขนาดไหน และในทางกลับกันออกซิเจนนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนกลับไปเป็นเมอร์คิวริกออกไซด์นั่นแปลว่าปริมาณของออกซิเจนจะคงที่ในปฏิกิริยาเคมี ลาโวซิเยยังมีการให้ความร้อนกับสสารอื่นๆ ภายในภาชนะปิด เขาพบว่าเมื่อเรานำโลหะไปให้ความร้อนแล้ว มวลของโลหะที่เสียไปจะมีค่าเท่ากับปริมาณของออกซิเจนที่ลอยอยู่ในอากาศ ผลการทดลองดังกล่าวนำมาสู่กฎการอนุรักษ์มวลหรือ Law of Conservation of Mass ซึ่งกล่าวไว้ว่า มวลของสสารนั้นจะมีการเปลี่ยนฟอร์มเท่านั้น ไม่สามารถจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หรือว่าทำลายได้ ลาโวซิเยยังมีการทดลองกับการเผาไหม้อื่นๆ เขาพบว่าหากเรานำเทียนมาใส่ในภาชนะปิด ระยะหนึ่งนั้นเทียนก็จะดับ สิ่งที่ทำให้เทียนนั้นยังติดอยู่ได้ก็คือเจ้าออกซิเจนนี้เอง เขายังพบอีกว่าในอากาศนอกจากจะมีออกซิเจนแล้ว มันยังมีแก๊สอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอโซตหรือภายหลังเขาเรียกมันว่าไนโตรเจน ต่อจากที่เขาได้ศึกษาการเผาไหม้แล้ว เขาได้ศึกษาการหายใจหรือว่า respiration โดยการนำหนูตะเภามาใส่ในภาชนะที่มีน้ำแข็งล้อมรอบ หลังจากนั้นหนูตะเภาก็จะมีการหายใจทำให้น้ำแข็งเหล่านี้ละลาย และปลดปล่อยแก๊สที่ชื่อว่าคาร์บอนไดออกไซด์หรือในขณะนั้นเรียกว่าอะโซติกแก๊สเขาได้เปรียบเทียบปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผลิตจากการหายใจของหนูตะเภาและก็เทียบกับการเผาไหม้ เขาพบว่าปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์นั้นมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นการหายใจหรือว่า respiration ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการเผาไหม้หรือว่า combustion ลาโวซิเยยังมีการทดลองซ้ำการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนามว่าเฮนรี่ คาเวนดิชที่ได้ค้นพบแก๊สที่เรียกว่า inflammable air จากการนำเอากรดไปเทใส่ในโลหะ เมื่อคาเวนดิชได้ให้ความร้อนกับแก๊สแก๊สนี้ แก๊สแก๊สนี้ก็เปลี่ยนสภาพผลิตน้ำออกมา ลาโวซิเยได้นำผลการทดลองของคาเวนดิชสรุปว่า การให้ความร้อนนั้นเป็นการเร่งปฏิกิริยาหรือเป็นตัว catalyze และเจ้าแก๊ส inflammable air ซึ่งภายหลังลาโวซิเยเรียกมันว่าไฮโดรเจน ได้ทำปฏิกิริยาว่องไวกับออกซิเจนกลายเป็นน้ำ จากการศึกษาปฏิกิริยาเคมีของแก๊สทั้งหมดแล้ว ลาโวซิเยถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรก ๆ ที่ได้พูดถึงการเผาไหม้ การหายใจ และก็การเกิดปฏิกิริยา ปฏิเสธแนวคิดเกี่ยวกับโฟลจิสตัน และปฏิวัติวงการเคมี หรือ Chemical Revolution แม้เขาจะปฏิวัติวงการเคมีได้ เขาก็กลับถูกปฏิวัติเสียเอง เพราะในการปฏิวัติฝรั่งเศสหรือว่า French Revolution ผลงานอันเลื่องชื่อจากการเข้าไปซื้อหุ้นในการเก็บภาษีนำความไม่พอใจมาสู่คณะปฏิวัติ สุดท้ายเขาก็จบชีวิตลงโดยการใช้กิโยตินตัดหัวแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ